HyperX ออกแบบเมาส์ได้เท่ขนาดนี้เลยนะครับ ตอนนี้แล้วสเปคคือจัดเต็มมาก ๆ นี่คือ HyperX Pulsefire Saga Pro Wireless ครับ เมาส์ที่สร้างมาเพื่อสาย e-sport เน้น ๆ เลยนะครับ ตัวเมาส์เป็นแบบ Modular Design สามารถถอดเปลี่ยนฝาหลังและปุ่มข้างได้ ตามสไตล์การจับหรือเกมที่เล่น เป็นแบบแม่เหล็กล็อกแน่นปรับเปลี่ยนได้ง่ายไม่ต้องใช้เครื่องมือนะครับ อุปกรณ์เสริมมีมาให้ครบเลยครับ ทั้งสาย USB-C ตัว dongle แล้วก็ตัวปรับฝาหลังของตัวเมาส์ ไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มเติมให้มาแบบครบๆเลยครับ ตัวฝาหลังที่ให้มาในตัวกล่องเป็นเหมือนผืนผ้าใบเปล่าๆเลยนะเพื่อนๆ จะเอาไปพ่นหรือ paint ให้เป็นสไตล์ของเพื่อนๆได้เลยนะครับ แล้วที่สำคัญฝาหลังที่มีมาให้ในตัวกล่องจะมีความนูนและความเรียวแตกต่างกัน เพื่อนๆสามารถเลือกใช้ตามสรีระที่ตัวเองถนัดได้เลยนะครับ น้ำหนักเมาส์ตัวนี้เบามากๆแค่ 72 กรัมเท่านั้นทำให้ขยับเมาส์ได้ไว เคลื่อนไหวได้ไว โดยไม่เมื่อยมือ เหมาะกับเกมที่ต้องใช้ความแม่นยำสูงอย่างเกม FPS โดยเฉพาะเลยนะครับ อัตราการส่งข้อมูลเป็นแบบ 4K Polling Rate ลื่นสุดขีด ช่วยลด Input Lag ได้ชัดเจน เซ็นเซอร์ที่ใช้จะเป็น HyperX 26K รุ่นใหม่ ละเอียดถึง 26,000 DPI นะครับ ตอบสนองแม่นยำและครอบคลุมทุกระดับ DPI จะใช้จอขนาดไหนก็ตอบโจทย์ทั้งหมด สวิตช์เป็นแบบ Optical Switch ให้ความรู้สึกแบบ Mechanical และได้รับการรองรับ NVIDIA Reflex เพื่อลด latency ของระบบได้ ฉะนั้นสาย e-sport ทั้งหลายมั่นใจได้เลยสำหรับเมาส์ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ใช้งานต่อเนื่องได้นานถึง 90 ชั่วโมง ส่วนโหมด 4K ใช้งานได้ประมาณ 30 ชั่วโมง โดยไม่ต้องชาร์จ ชาร์จ 1 ทีใช้งานได้ยาวๆเลย เชื่อมต่อได้ 3 โหมดด้วยกันทั้งระบบสาย wireless แล้วก็บลูทูธทั้งโหมดประหยัดพลังงาน โหมด latency ต่ำ หรือจะเสียบสายใช้งานก็ได้สะดวกเหมือนกัน ถ้าไม่พอใจสามารถตั้งค่าเมาส์ผ่าน HyperX Ngenuity ได้ เป็นซอฟต์แวร์ของทาง HyperX เอง ตั้ง DPI ปรับไฟ RGB remap ปุ่ม และสร้างโปรไฟล์ต่างๆ ได้ทั้งหมดผ่านซอฟต์แวร์ของ HyperX เองเลยนะครับ เมาส์ตัวนี้จะเหมาะกับสาย FPS แข่งจริงจังในงบที่ยังจับต้องได้ เพราะมันไม่delay และน้ำหนักเบามากครับ สาย custom ก็น่าจะถูกใจเพราะมันเป็นแบบ Modular Design สามารถถอดเปลี่ยนฝาหลังและปุ่มข้างได้ สุดท้ายคือแบตอึดเนี่ยแหละของดีเลยใช้งานได้ยาวๆนะครับเพื่อนๆ HyperX อัปเกรด gaming gear ของคุณแล้วไปให้สุดนะครับ